กว่าจะได้กินข้าวมื้อแรกก็ปาเข้าไปเกือบสี่โมงครึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆคนมาพบกับนุ้ยเดวิสนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะมาทำคลิปวิดีโอนะคะสำหรับเรื่องของอาหารการกินนะคะนุ้ยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาอยู่ที่เท็กซัสนะคะสำหรับการใช้ชีวิตในช่วงของการกักตัวนะคะ เพื่อที่จะอยู่แต่ในบ้านเนี่ยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะนุ้ยกินอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าสามีนุ้ยนะคะเขาก็กินไปแล้วนะคะ ก่อนที่นุ้ยจะมาทำคลิปวิดีโอนี้นะคะ นุ้ยก็ออกไปทำสวนในช่วงเวลานั้นเนี่ยสามีเขาก็ทำอาหารของเขาแล้วก็กินแบบสไตล์ฝรั่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของนุ้ยบ้างว่าวันนี้นุ้ยจะกินอะไรนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตอนตื่นเช้ามานะคะ นุ้ยอยากกินข้าวเหนียวนะคะ นุ้ยก็ทำการแช่ข้าวเหนียวทิ้งไว้นะคะ ประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมงแช่ทิ้งไว้นะคะ ปิดฝา นึ่งข้าวเหนียวก่อนเลยค่ะ ทอดอีกนิดนึงก็ พร้อม กินแล้วค่ะ อันนี้เป็นแบบหมูทอดแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะกินกับน้ำพริกปลาร้านะคะ แล้วก็กิมจินะคะ เสร็จแล้วก็มีข้าวเหนียวผักสดนะคะ สำหรับเมนูวันนี้กินแบบง่ายๆนะคะ สีสวยเลยนะคะ หมูทอด หมูทอดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวนุ้ยก็จะเอาไปสะเด็ดน้ำมันที่ตะแกรงนี้นะคะ แล้วก็เทลงไป หมูนุ้ยหั่นเป็นชิ้นแบบชิ้นบางๆนะคะ ไม่ได้หั่นเป็นชิ้นแบบ ชิ้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นนะคะ หรือว่ามาตักแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆอีกทีนึงเนาะ ใส่ใบเตยด้วยนะคะ มันแบบหอม นึ่งต่ออีกสักพักนึงค่ะ ก็ปิดฝาไว้นะคะ นี่สามีมาเป็นตากล้องให้นะคะ นี่นะคะก็มีมะระนะคะ แตงกวาแล้วก็กวางตุ้งนะคะ เอาไว้กินกับ หมูหมูที่ทอดกับแจ่วนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวนี่นะคะ
กว่าจะได้กินข้าวมื้อแรกก็ปาเข้าไปเกือบสี่โมงครึ่งนะคะ เรามาสรุปเมนูวันนี้นะคะ
ก็จะมี ผักนะคะ นี่เป็นเซตผักของนุ้ยนะคะมะระกวางตุ้ง แตงกวา กิมจินะคะ จะมีกิมจิแตงกวาแล้วก็ผักกาด แซ่บๆนะคะปลาร้าสับขาดไม่ได้นะคะ งานนี้คือหมูทอดค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ นึ่งใหม่ๆนะคะ กับใบเตยนะคะ หอมๆนะคะ กลายเป็นเมนูหมูปลาร้ากิมจิ ผักสดข้าวเหนียวค่ะ มากินข้าวกันนะคะทุกๆคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย